ลือลิซ่าBLACKPINKเข้าร่วมงานเลี้ยงวันเกิดของเจแซด ในฝรั่งเศสท่ามกลางแขกกว่า 100 คน เจ้าพ่อฮิปฮอปเจแซดเพิ่งฉลองวันเกิดครบรอบ 54 ปีของเขา ณ แห่งหนึ่งทางตะวันออกเฉียงใต้ ในเมืองบล็อกโดประเทศฝรั่งเศส งานปาร์ตี้นี้จัดขึ้นในสถานที่อันทรงเกียรติ รวมถึงการนั่งรถไฟออเรียนเอ็กซ์เพรสระดับตำนานจากปารีสไปยังบอร์โด และโรงแรมหรูหราที่มีแขกผู้มีชื่อเสียงที่มีชื่อเสียงกว่า 100 คน มีรายงานว่าบียอนภรรยาของเขาอยู่เคียงข้างเขาไม่เพียงเท่านั้น แต่ยังมีรายงานว่า ไลฮันนาและคู่หูของเธอ เอแซป ล็อกกี้ นักแสดงหญิงเอลเลน พอมพิโอ และคริส เจนเนอร์ ก็เข้าร่วมงานด้วยเช่นกัน เช่นเดียวกับลิซ่าBLACKPINK เนื่องจากเป็นงานเฉลิมฉลองส่วนตัว จึงมีเพียงรายงานและไม่มีการเผยแพร่รูปภาพหรือวิดีโอ ขณะเดียวกันสื่อแฟชั่นทั้งมาดามฟิกาโรและเอลลี่ฝรั่งเศสยืนยันข่าวนี้